สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะมื้อนี้หนุ่มโชคก็ได้เฮ็ดหวยลาวพัฒนาสูตรดั้งเดิมมาฝากเนาะพี่น้องเนาะสูตรดั้งเดิมหรือว่าสูตรครอบจักรวาลเนาะสูตรเก่าสูตรแก่ของเราหลังจากเราบ่ได้เอาสูตรนี้มาลงหลายมื้อแล้วมื้อนี้หนุ่มโชคก็เลยได้นำเอาสูตรดั้งเดิมมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะครับผมสูตรดั้งเดิมมื้อนี้วิ่งรูดมีสองเก้าศูนย์เนาะเด่นสุดสองเก้าสองศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มีเก้าสาม สามศูนย์ ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง หนึ่งห้า ห้าสอง สองหก หกเก้า เก้าหนึ่ง ห้าสาม สองศูนย์ แล้วก็หกสี่เนาะ สามตัวตรงตัดเล่นก็มีสองเก้าศูนย์แล้วก็สองหนึ่งศูนย์ ฟันขาดไปเลย จับตัดเล่นเป็นสองตัวสามตัวก็ได้เนาะ จับคู่วันนี้เน้นให้ที่เก้าสาม สามศูนย์ ศูนย์สี่ ห้าสอง สองหก หกเก้า เก้าหนึ่ง แล้วก็สองศูนย์เด้อนี่คือตัวเน้นตัวที่วงกลมไว้นะครับเนาะครับนี่คือหวยลาวพัฒนา ไอ้สูตรครอบจักรวาลนะครับเนาะสูตรดั้งเดิมสูตรเก่าสูตรแก่ของเราเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเลย ครับผมมื้อนี้เราก็มาพร้อมปู่ครับพี่น้อง ปู่สมหวังแล้วก็ปู่เมตตาเนาะ ปู่นาคบาศหรือว่าปู่เมตตาของเราอยากได้อยากอะไรก็ขอ พรท่านเอาเด้อขอพรจากปู่สมหวังนี่เหล็กไหลพระปิดตานี่ขอพรท่านเอานะพี่น้องเด้อนี่เพื่อสิให้เฮาสมหวังพี่น้องพุ่นน่ะเนี่ยงามงามพี่น้องเนี่ยเนียนๆ ปู่สมหวังเนาะขอได้ตั้งใจนะพี่น้องครับผมนี่คือหวยลาวพัฒนามื้อนี้นะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาเลยหนุ่มโชคสิไปลงให้ แต่บ๊ายบายเลยเพราะว่ามันหลายมันหลายสูตรเนาะมื้อนี้สิลงให้สามสูตรไปเลยสูตรดั้งเดิมสูตรปักหลักแล้วก็สูตร ใบม่วงเนาะพี่น้องเนาะลงให้สามสูตรไปเลยเอาแขนๆไปโลดเอามันครบสูตรมักสูตรใดก็เอาสูตรนั้นนะพี่น้องเนาะครับผมแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเลยเดี๋ยวสิบ่ทันเนาะเดี๋ยวหนุ่มโชคสิฟ้าวไปลงให้โอเคครับผมแคปหน้าจอแล้วก็เดี๋ยวสิไปลงให้นะพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับผลลัพธ์พัฒนานี้ก็มีสำนีได้พี่น้องเด้อสูตรดั้งเดิม วงกลมตัวไหนก็คือตัวนั้นเลยเนาะตัวเด่นตัวเน้นเนาะโอเค ครับผม